ปรีดีก็บอกถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเจ้านายจะทำไง ผมพิบูลตอนนั้นเป็นร้อยเอกแปลก ใช่ครับนี่ยิงให้หมดเลยปรีดีเฮ้ยคุณแปลกเราทำกันไม่ได้นะเราถือพุทธนะ
มันมีเหตุปัจจัยอะไรในยุคก่อน 2475 ฮะที่ทำให้เกิด 2475 ขึ้น
การเมืองมันครุมาตั้งแต่รัชกาลที่ 5 แล้ว เศรษฐกิจนี่มันมารุนแรงขึ้นโดยเฉพาะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกเมืองไทยก็โดนด้วยสองเหตุปัจจัย 2475 เนี่ย มันรัตนโกสินทร์ศก150อย่าลืมไปนะรัตนโกสินทร์ศก130รัชกาลที่ 6เสวยราชเพียงปีเดียวเกิดกบฏครั้งแรกแต่ว่าแพ้ แล้วพวกนั้นต้องการประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อยู่ใต้การปกครองของรัฐธรรมนูญ ถ้าไม่ยอมรับก็จะเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐ ก็กลับไปอีกเนี่ยรศ.103พวกเจ้านายขุนนางในต่างประเทศเสนอความเห็นเลยว่าการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยมันไปไม่รอด ดูประเทศต่างๆในยุโรปแม้กระทั่งญี่ปุ่นก็เริ่มเปลี่ยน ภายในประเทศเองก็มีคนอย่างเทียนวันเนี่ยออกหนังสือ รัชกาลที่ 5ท่านก็ไม่ยอมท่านก็บอกว่าเนี่ยเมืองไทยเอาอย่างฝรั่งไม่ได้ของเราเนี่ยมันต้องเปลี่ยนจากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วท่านก็เปลี่ยนมาตลอด ถอยหลังไปจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาคือมันเกิดจากหนังสือพิมพ์เกิดจากหมอแบรดเลย์เลยคนมันเริ่มทำหนังสือพิมพ์มันก็แสดงความเห็นกันเทียนวันเป็นคนแรกเลยที่เสนอว่าจะต้องมี parliament เจ้ากับไพร่ประสานกันปกครองบ้านปกครองเมืองก็ถูกกล่าวหาว่าหมิ่นตราพระราชสีห์จำคุกถึง14 ปีเพราะก่อนมีกฎหมายอาญาสมัยใหม่เนี่ยการจำคุกแล้วแต่ตามพระอัธยาศัยเลยท่านนึกถึงได้เมื่อไหร่ให้ออกกสลกุหลาบก็ไม่รุนแรงเท่าเทียนวันแต่ก็ออกความคิดความเห็นต่างๆจนกระทั่งในหลวงสั่งให้จับไปอยู่ที่โรงพยาบาลเสียจริต2 เดือน แต่ปัจจัยสำคัญคือเรื่องเศรษฐกิจก็เช่นเดียวกันเพราะราษฎรไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจเมื่อรัชกาลที่ 6 เกิดเรื่องทรัพยศาสตร์นั้น เจ้าพระยาสุริยานุวัตรเกิดบุญนาคนักเรียน SC คนแรกก็แสดงความเห็นเลย แล้วเกิดนี่เขาก็พูดชัดเลยว่าหลักเศรษฐศาสตร์นั้นน่ะปล่อยให้คนข้างบนเอาเปรียบคนข้างล่างไม่ได้ แล้วเขาก็เป็นเสนาบดีกระทรวงพระคลังทะเลาะกับที่ปรึกษากระทรวงพระคลังต้องลาออกมาเราในหลวงเชื่อว่าอังกฤษมีประสบการณ์มากคนไทยต่างๆนี่ร.7ก็เช่นเดียวกันมันเกิดวิกฤตทางการเงินทั่วโลกเลยเนี่ยอเมริกาที่ไหนไหนก็ แล้วพญาโกมารกุลมนตรีเสนาบดีกระทรวงคลังก็บอกนี่เราจะต้องเชื่ออังกฤษไม่ได้นะต้องแยกออกมา ในหลวงก็เชื่ออังกฤษ พญาโกมารกุลก็ต้องถูกออกและทีหลังนี่ชาญวิทย์ก็ไปอ่านเอกสารมันมีฎีกาถวายในหลวงจมเลยคนเดือดร้อนขนาดไหนจำนองจำนำที่ดินอะไรกันในหลวงก็เข้าใจเรื่องนี้นะถึงได้ไปเอาฝรั่งมาตรวจเลยเนี่ยซิมเมอร์แมนเนี่ยคือด็อกเตอร์เด็กหมอหมดอะ ก็บอกมันไม่เลวร้ายขนาดนั้น ท่านก็เชื่อฝรั่งอันนี้เป็นปัจจัยต่างๆที่ให้เห็น แต่ที่สองคือว่ารัชกาลที่6เนี่ยถึงแม้ท่านจะไม่ popular ไงก็ตามแต่พวกขุนนางก็พอใจท่าน เพราะท่านโจมตีพี่น้องพวกขุนนางก็เป็นใหญ่ก็พอใจท่าน พอรัชกาลที่7กลับมาเนี่ยเห็นว่ารัชกาลที่6ปล่อยให้พวกขุนนางทำปูยี่ปูยำมากและท่านเชื่อเลยว่าพวกข้าราชการพระบรมวงศานุวงศ์นั้นเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ท่านก็กลับจะถอยไปรัชกาลที่5เลยตั้งอภิรัฐมนตรีตั้งเสนาบดีสภาเจ้าทั้งนั้นเลย คนก็ไม่พอใจกันมาก อันนี้เป็นปัจจัยจากชนชั้นปกครองเองแต่ชั้นปกครองก็เชื่อเลยว่าสามารถคุมทหารไว้ได้เพราะทหารตำแหน่งสำคัญสำคัญนั้นเจ้าคุมทั้งหมดมิฉะนั้นคนที่จงรักภักดีต่อเจ้าคุมทั้งหมด ทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ลืมไปคนเล็กคนน้อยที่มันไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศเนี่ย คนสำคัญคือปรีดีพนมยงค์เนี่ยก็เห็นเลยว่าบ้านเมืองปล่อยให้คนสกุลเดียวปกครองไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยปรีดีก็เห็นชัดนะว่าแบบฝรั่งเศสมันรุนแรงเกินไป ควรจะรักษาสถาบันกษัตริย์เอาไว้ เรื่องนี้ท่านเล่าผมฟังเองเลยนะคุยกันในสวนอะไรเนี่ย ปรีดีก็บอกถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเจ้านายจะทำไง ผมพิบูลตอนนั้นเป็นร้อยเอกแปลก ใช่ครับนี่ยิงให้หมดเลยปรีดีเฮ้ยคุณแปลกเราทำกันไม่ได้นะเราถือพุทธนะนั้นจะเป็นแบบรัสเซียนะบอลเชวิกเลยนะมันรุนแรงมากเลย โอ้ยบอกเนี่ยคุณปรีดีจำไม่ได้เหรอโบราณเขาบอกว่าตีงูให้หลังหักอันตรายมาก ต้องฆ่างูให้หมด อย่างที่ว่าเนี่ยพวกกลุ่มนี้เห็นว่าการปกครองจะปล่อยไว้ในมือชนชั้นเดียวไม่ได้ มันต้องขยายออกไป เพราะฉะนั้นอาจารย์ปรีดีนะรู้ทั้งเรื่องการเมืองการเศรษฐกิจก็เป็นมันสมองสำคัญ แต่ลำพังพวกนี้มันสมองพวกนี้มันเป็นคนเด็กๆหนุ่มๆทำอะไรไม่ได้หรอก แต่คนสำคัญที่ทำให้เกิด2475คือคุณประยูร ภมรมนตรี คุณประยูรนี่เขาก็เป็นนักเรียนรุ่นจอมพลป.รุ่นหลังหน่อยหนึ่งแต่ว่าเขาเป็นคนที่ได้เปรียบคุณประยูรนั้นนะพ่อเขาเนี่ยเป็นผู้ดูแลนักเรียนไทยที่เยอรมัน เมียเป็นเยอรมันเพราะฉะนั้นนักเรียนเยอรมันทั้งหลายเนี่ยจะต้องเป็นลูกศิษย์แม่คุณประยูรอันที่หนึ่ง สองคุณประยูรนี่เป็นสกุลเก่ามาตั้งรัชกาลที่3เลยพญาราชมนตรีผู้ เพราะฉะนั้นคุณประยูรนี่ก็เติบโตมาในวังเจ้าวังนายอยู่ในวังขุนพรหมมารู้จักรัชกาลที่6รู้จักเจ้าใหญ่นายโตเยอะ แล้วก็เนี่ยมาคบกับจอมพลป.คบกับหลวงประดิษฐ์เขาก็บอกว่าการปฏิวัติเนี่ยต้องให้ทหารทำเขาก็สามารถเข้าหาทหารได้ ทหารสำคัญคือทหารจบที่เยอรมันทั้ง4คนเลยที่เป็นมันสมองในการเปลี่ยนแปลง3คนพันเอกพหลพันเสนาทรงสุรเดช ฤทธิ์อาคเนนี่ภริยาทั้ง3คนนะคนที่4เป็นพันโทเป็นคุณพระประสาทวิทยายุทธอะไรเนี่ย4คนนี้วางแผนกัน แต่ทั้ง4คนนี้ไม่ได้คุมกองกำลังเลยนะเพราะพวกเจ้าเขาจะให้พวกเขาเท่านั้นที่คุมกองกำลังเจ้าคุณพหลนะครับเป็นเจเรทั่วๆไปเจ้าคุณทรงก็สอนโรงเรียนในร้อยจปรเจ้าคุณฤทธิ์เนี่ยก็เป็นนายทหารหัวเมืองพระประสาทนี่ก็เป็นลูกน้องคนสนิทของเจ้าคุณทรง ทหารเรือที่มาเข้าเป็นคณะราษฎรก็หลวงศิลป์ หลวงสังวร หลวงธำรง เนี่ยสามหลวงนี่ของทัพเรือ หรืออีกคนหนึ่งก็หลวงสุภชลาไสยหลวงสุภนี่เป็นแกนนำของทัพเรือเลย จอมพลป.เอาใจมากถึงตั้งสนามกีฬาสุภชลาไสยเห็นไหม หลวงสุภนี่ก็ได้ลูกกรมหลวงชุมพรมาเป็นเมีย และกรมหลวงชุมพรนี่เขาลือกันว่าท่านเป็นผู้วิเศษนะเรียนกับหลวงพ่อวัดมะขามเฒ่า แล้วหลวงสุภชลาไสยนี่ได้มาจากพ่อตาเลยนะเขาลือหลวงสุภชลาไสยนี่ทำยาโบราณเสกคาถาอาคมอะไรต่างๆเลยทหารเรือ 4-5 คนแต่ทหารบกเป็นตัวฉกรรจ์ทหารเรือเป็นตัวหนุนเท่านั้นเอง เจ้าคุณทรงบอกผมจะเอานักเรียนแล้วจปรออกมาแล้วก็ประกาศยึดอำนาจแผนนี้เป็นแผนที่หนึ่งแต่แผนนี้ไม่สำเร็จใครมีแผนที่ดีกว่านี้ไหม